สวัสดีครับ ก็พบกับผมกับงานใหม่อีกแล้วนะครับ งานดำครับ จกตู้จดหมายครับ ผมตั้งชื่อ item ว่าจดหมายลับนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งเลยนะครับ แต่ตั้งตามผมก็ได้นะครับ ผมเอา เอส คิว แอล ไปให้รัน item ได้เลย ก็บั๊กออกไม่ได้ ขึ้นรถไม่ได้ Shift E ไม่ได้นะครับ ปกติเหมือนทุกงานเลยครับ เปิดโทรศัพท์ก็เปิดได้นะ แต่เดินไม่ได้ กด X ก็ไม่ลุกนะครับ ได้ยินเสียงผมกดแป้นพิมพ์ปะ ก็คือตอนนี้ผมเปิดแค่ตู้สีแดงตู้เดียวนะครับ เพราะผมดูจากจำนวนในเมืองละ ตู้สีแดงเยอะอยู่เหมือนกันครับ เท่าๆกันกับปูนเลยอะ ผมเลยไม่เปิดตู้สีอื่น นี่ก็ตู้สีแดงนะครับ ตู้สีแดงค่อนข้างเยอะ นี่ก็ตู้สีแดงนะครับ ขนาดหน้าสนอยังไม่อะ นี่ก็ตู้สีแดงครับ นี่ก็ตู้สีแดง อ่าเดี๋ยวผมจะขยับรถ เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าขึ้นที่ขึ้นไม่ได้เพราะว่าอยู่ไกลรถหรือเปล่า ผมมีเซิร์ฟให้ test นะครับ ลงมา test ได้เลยครับ ผมไม่ได้โม้ โอเค ปุ๊บ Shift E ได้ยินปะผมกดนะ กด X กด F โอเคครับ ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ทักมาคุยกันได้ เข้าดิสมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ มีเซิร์ฟให้ test นะครับ